สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ที่พี่ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็ พา FC เดิน เยี่ยมชมภาพบรรยากาศยามเช้า ในวันฝนตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ ตกอีกเช่นเคยนะคะ บรรยากาศ นี่นะคะ บรรยากาศที่วังปูนะคะฝนตกทุกวัน นะตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็น นะคะ5 โมงนะคะ เมื่อวานนี้ตกตั้งแต่5 โมงนะคะ5 โมงจนทั้งคืนทั้งวันนะตอนเช้าก็ยังตกอยู่นะคะ ตอนนี้ นะ ดอกไม้สวยงาม นะดาดาเอาดอกไม้มาเพาะไว้ นะนี่เอาดอกไม้มาโรยไว้นะขึ้นเนี่ยค่ะขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ FC ป่ะเดี๋ยวเราไปดู ต้นข้าวทุ่งนานะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะนะคะ โอ้ทางฝั่งโน้นก็ ชาวบ้านก็ได้ทำการปลูกมันแล้วนะคะนู่น โอ้ มัน นะสวนมันเยอะ กว้างมากเลยนะคะ ฝั่งโน้นเราเหมือนจะเห็นดาดามาหาเห็ดโคนแถวๆนี้นะ ต้นชะอม เขียว หน่อไม้นะคะ FC นะท้ายสวนนะคะนี่ นะหน่อไม้ท้ายสวน ถ้าไม่มีคนกินนะก็จะ นู่นนะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ก็มาเดินเยี่ยมชม สวนท้ายทุ่งนะคะ FC โอ้ฝรั่งเยอะมากเลยนะคะนี่ ฝรั่งเยอะมากเลยนะคะกำลังจะออกลูก ติดผลแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ นะปลูกไว้1 2 3 4นะคะ4นะ4ต้นนะคะ ดูบรรยากาศ ท้ายทุ่งของเรานะคะ เมื่อวานนี้ก็บอกลุงช่างว่า ก็ถามลุงช่างว่าลุงใส่ปุ๋ยข้าวได้หรือยัง นะลุงก็บอกว่า ยังใส่ไม่ได้หรอก เพราะว่าฝนตกอยู่ ถ้าใส่ปุ๋ยไปแล้ว นะน้ำก็จะพัดพาปุ๋ยหายไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นใส่ไม่ได้ ต้องรอให้ ไม่มีฝนนะทิ้งช่วงนะคะ วันที่แดดร้อนๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ ตั้งแต่แอนนะคะเกิดมาก็ ทำนารับจ้างทำนาเนาะนะคะแต่ว่าการหว่านปุ๋ยอะไรอย่างนี้ก็ ยังไม่ได้หว่านเนาะนะคะ ไม่ค่อยได้หว่านเท่าไหร่นะคะ จากส่วนมากก็ ไปรับจ้างดำนา นะเพราะนาตัวเองก็อยู่ไกลนะคะจากก็ให้ญาติพี่น้องนะคะทำ นะแอนก็ไม่ได้ทำนาเนาะ นะเพราะว่านามันอยู่ไกลมาก นะ เราก็ไม่มีรถมีอะไรไปอย่างนี้นะคะจากแม่ก็เลยให้ญาติทำไปแล้วก็แบ่งข้าวกันไปนะคะ นะ ตั้งแต่พี่ไม่สบายก็ขายหมดแล้วค่ะ นะขายนาให้ญาติไปแล้ว เพื่อเอาเงินมารักษา นะแต่ว่า พี่สาวก็ ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ นี่เปิดทางน้ำโอ้ใสมากเลยเนาะ นะเมื่อวานนี้เห็นป้าดาบอกว่าแซมต้นกล้านะต้นข้าวตรงไหนเนาะนะคะเจอปลิงตัวใหญ่มากโอ้ตรงต้นมะกอก ตรงต้นนะต้นมะกอก จำได้แล้ว นี่ค่ะข้าวเริ่มเขียวแล้วนะคะ ข้าวเริ่มเขียวสวยแล้วนะคะวันนี้ก็พา FC มาดูต้นข้าว นะต้นข้าวไม่ใช่ต้นน้องต้นข้าวนะคะอันนี้เขาเรียกว่าต้นข้าวจริงๆเลยนะคะที่เราดำ นะ นี่ค่ะ ดำนาก็เพื่อไว้เก็บข้าวไว้กิน ยามที่เรา นะคะเขาเรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อนะคะจ้ะมีนาทำนาก็ได้ข้าวกิน นะเป็นภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ที่ท้องทุ่งนานะคะ เนี่ยค่ะ มลพิษก็ไม่มีนะคะ ตื่นเช้ามามีเสียงนกเสียงกานะคะ เสียงนกเสียงกานะคะฝนตกหนักๆก็จะมีเสียงอึ่งอ่าง นะคะเยอะแยะนะคะประสานกันไปเต็มไปหมดเลย นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเสือผ้าไปนะบ้านย่าชินะคะ เมื่อวานนี้เสือป้าแตนแล้วก็น้องโอมนะคะน้องมิวไปดูหนัง นะไปดูหนังนะคะเมื่อวานนี้ก็น่าจะกลับมาตอนค่ำๆนะคะ ป้าดาเดินมาหาเห็ดตรงไหนเนาะเห็ดโคนอยู่ตรงไหนเนาะพี่น้อง นะคะเมื่อวานนะคะเพราะว่าป้าดานี่เซียนหาเห็ดเลยนะคะหาได้ทุกวันทุกวันนะคะแล้วผลก็จะมาแกงกินทุกวัน นะแกงแบบว่า หนึ่งถ้วยนะคะจ้ะสดๆของแกไปนะคะ นี่นะสวยนะคะข้าวเริ่มเขียวแล้ว นะ โอ้โหมะละกอหลังบ้านเสือนี่ดกมากเลยนะคะ FC นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ทุ่งนาวังปูปาริจิตนาคราชนะคะ อันนี้ในอนาคตก็จะมี FC นะคะที่มีที่ดินอยู่จุดตรงนี้นะคะก็อาจจะมาสร้างบ้านอยู่ นะมาพักผ่อนนะเขาเรียกว่าสร้างบ้านชั่วคราว หรืออยู่แบบถาวรนะคะบางท่านก็สร้างแบบชั่วคราวเวลาแวะเวียนไป กลับมาจากต่างประเทศก็จะได้มาพักนะคะ ค่ะมาพักผ่อนนะคะอย่างของพี่เรวดีนะก็กั้นกำแพงแล้วนะคะ จ้ะเดี๋ยวของคุณแม่สนิทก็ว่าจะทำหลังเล็กๆนะพอตอนนี้คุณแม่ก็ดูแบบแล้ว นะดูแบบแล้วนะคะ ของแม่น้อยนะคะ นะคะแม่น้อย นะ ของแอดเอนนะคะจ้ะตอนนี้ก็ทิ้งดินไว้นะของแอดเอนก็จะครบเกือบ2 ปีแล้วนะคะจะครบเกือบ2 ปีแล้วนะที่ถมดินนะคะถมดินแต่ว่าเราก็มีถมขึ้นชั้น2ชั้น3ด้วยแต่ไม่กี่รถนะคะประมาณ 4-5 รถนะคะ อ่ะนี่นะคะ ต้นข้าวเหมือนเดิม ลุงบอกว่ายังใส่ปุ๋ยไม่ได้นะคะเพราะว่าฝนตกเดี๋ยวปุ๋ยพันเดี๋ยวน้ำพาปุ๋ยหายไปหมดนะคะ มันก็ไม่คุ้มเนาะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นรอก่อน รอก่อนใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ จ้ะ ธรรมชาติ เราก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ FC นะ วันนี้มีตลาดนัดขายต้นไม้นะคะ แต่ก็ฝนตกเนาะนะคะแต่ไม่รู้ดาด้าจะไปหรือเปล่านะคะก็ชวนกันว่าจะไปซื้อต้นไม้นะคะจ้ะเพราะว่าปลูกต้นไม้หน้าฝนก็ดีเหมือนกันนะคะ FC เนาะเพราะว่ามันยังมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ มันยังมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ ปลูกต้นไม้หน้าฝนไม่ต้องรดน้ำ หน่อไม้ก็เยอะนะคะแต่ว่าไม่มีใครมาเก็บ นะยาชีก็ยังกินหน่อไม้ไม่ได้ นะเราก็กินบ่อยแล้วนะคะจ้ะ นะมันก็จะขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆนู่นนะคะ จ้ะแล้วมันก็ทยอยออกนะหน่อไม้ไม่อดนะคะ จ้ะเพียงแต่ว่ายังไม่มีใครมาเก็บกิน ชะอมก็นี่ นะคะก็มีคนมาเก็บไปกินแล้ว นะ ช่วงนี้ยังฝนตกอยู่นะคะ ผักชะอม ปาดสูงขนาดนั้น ใครจะไปเก็บได้หนุนสูงมากเลยต้นชะอมนะ ฝนโปรยๆอยู่นะคะเมื่อกี้ยังตกหนักอยู่ อันนี้ก็โปรยๆแล้วนะคะ ค่ะก็พา FC ทุกท่านเยี่ยมชมภาพบรรยากาศ ยามเช้านะคะ วันนี้ลุงช่างก็คง ยัง เร่งนะคะ ต่อเติมร้านกาแฟนะคะเพื่อที่จะได้ทันใช้การเปิดใช้บริการใน งาน ฉลององค์พ่อปู่นะคะ FC ก็จะได้อุดหนุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีนะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนเฟมิลี่ด้วยนะคะ นะขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ